อันนี้เป็น เผือกนะคะ
อ๋อมาไกลๆโอ้ย
อ่า <laughs> อ่า
ผู้หญิงเอาแบบธรรมชาติมากเลยเนาะ
อ่า เป็นวัตถุดิบ ของโรงเรียน
เธอ หนู หนูที่ว่าง หนูจะต้อง เอาไอ้มีด เจาะอย่างนี้หรือช้อนก็ได้
ควานลูกควานควานเอาไอ้ที่เน่าๆออก
แล้วเธอเอา หม้อมาใส่ ปั่นทั้งคืนจะได้ไม่ต้องอันนี้กัน
อันนี้จะเอาไปทำอะไรเป็นอาหารกลางวันคะพอ
ของหวาน
ของหวานเผือก
ของหวานเผือกใส่สักใส่สักคู ให้นักเรียนทาน ใหญ่ไม่แต่มันเสิร์ช เนาะ เป็นเป็นไหม
ดู
ไม่เป็นเลย
หนูฟังเป็นแต่พูดไม่ค่อยเป็นค่ะ
ไหมคะ
พูดแต่ลาวเป็น
หัวใหญ่มากเลยค่ะพอ
ปลอดสารด้วย
สวยมาก
เสียงดังฟังชัด
บอกให้หน่อย
ช่วงนี้แม่ครัวไปทานข้าวก็เลย
นี่ใช่ไหม เอา
เลยก็พอ
อันนี้ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรคะนักเรียน
ตราว ตราตราว
ตราว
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 เคยกินตราวกับไอ
เคย
เอ่อกระด้ามอ่ะ
มาอันไหน
ปู
ลาปู
ตามคืออะไร
พอถ้าขายขายกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
ขายกิโลละยี่สิบห้าครับ
โอ้ยยี่สิบห้าบาท
ถูกกว่าท้องตลาดนี่ครับ
ของปลาทูนี่ค่ะสามสิบ
ฮะ
บ้าน